การสืบเสาะอิสระ ต้นไม้โตได้อย่างไร
พ่อต้นไม้ต้นนี้สูงจังจริงด้วย แต่ทำไมต้นไม้ต้นนี้เล็กจังหน้าโรงเรียนกันไหม ไปไป
ขั้นที่ 1 การตั้งคำถาม
ต้นไม้ใหญ่จัง หนูอยากให้ต้นไม้บ้านหนูเป็นอย่างนี้จัง โอ้ก็ไม่มี
ขั้นที่ 2 การคาดคะเนคำตอบ
ต้นไม้ โตขึ้น เพราะเรารดน้ำใส่ปุ๋ยทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต ต้นไม้ โตขึ้น เพราะเรารดน้ำและใส่ปุ๋ยทำให้ต้นไม้เจริญเติบโต ไม้ โต ขึ้น ได้ เพราะเรา รดน้ำ ต้นไม้ทุกวันทำให้ต้นไม้ใหญ่ขึ้นเพราะเรารดน้ำทุกวัน
ขั้นที่ 3 การรวบรวมข้อมูล นักเรียนเก็บรวบรวมข้อมูลจากแหล่งเรียนรู้ที่มีภายในห้องเรียนและนอกห้องเรียน
คุณครูครับต้นไม้โตได้ยังไงครับ
อ๋อ มันโตได้เพราะหนึ่งอะไรลูก มันมีปุ๋ย
ปุ๋ย
แล้ววันนี้ฝนตกใช่ไหมคะ มันก็มีน้ำ แต่ว่าส่วนสำคัญของมันก็คือเราต้องปลูกที่ตรงไหนลูก
พื้นดิน
บน พื้นดินใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้มันมีอะไรลูก มีอาหารใช่ไหมคะ ที่จะช่วยให้มันเจริญเติบโต นี่นักเรียนดูเนาะ สองต้นนี้ ทำไมมันโตไม่เหมือนกันลูก เพราะอะไรตามไหมคะ เพราะอันนี้เราปลูกนานหรือยัง
นานแล้วค่ะ
อันนี้ปลูกก่อนใช่ไหมคะ ส่วนต้นนี้เราเพิ่ง
หลัง
ปลูกหลังใช่ไหมคะ มันก็เลยทำให้ ก็คือระยะเวลาเขาเรียกว่าระยะเวลาในการปลูก เข้าใจไหมคะ มันก็ทำให้ต้นไม้มีความแตกต่างกัน
ขั้นที่ 4 การวิเคราะห์ข้อมูล นักเรียนนำข้อมูลที่ได้จากการรวบรวมข้อมูล มาวิเคราะห์โดยการทดลองปลูกและดูแลต้นไม้ พร้อมสังเกตการเปลี่ยนแปลง ขั้นที่ 5 การสรุปผล
ไม้เป็นสิ่งมีชีวิตชนิดหนึ่ง ที่ต้องการดูแล รดน้ำ ใส่ปุ๋ย และมีแสงแดดช่วยให้เจริญเติบโต แต่ต้นไม้บางต้นไม่สามารถมีลำต้นที่ใหญ่ได้ เนื่องจากมีหลากหลายสายพันธุ์ทำให้ต้นไม้มีขนาดความสูงและความใหญ่ ต่างกัน
นักเรียนนำความรู้ที่ได้รับออกแบบเป็นชิ้นงานเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนในชั้นเรียน